สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูผัดเกาหลีกระทะร้อนกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยนะคะ จะมีกะหล่ำปีค่ะ มาม่าเกาหลีค่ะแล้วก็จะเป็นเต้าหู้ชีสแล้วก็จะมีเป็นตัวกิมจินะคะ แล้วก็จะมีผักค่ะก็จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นเห็ดแล้วก็หอมใหญ่กระเทียมนะคะแล้วก็จะมีพริกค่ะแล้วก็ตัวพิเศษเลยนะคะก็จะเป็นโคชูจังค่ะเรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะอย่างวันนี้เนี่ยของบ้านเรานะคะก็จะใช้เป็นหมู3ชั้นสไลด์ค่ะแล้วก็จะมีเป็นหมู3ชั้นแล้วก็จะมีเป็นตัวสันคอหมูสไลด์นะคะค่ะและขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเริ่มจากการปรุงน้ำซอสก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเครื่องในกันเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้มเส้นมาม่ากันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด3ห่อนะคะ ค่ะและระหว่างรอเส้นมาม่าสุกนะคะเราก็จะมาทำให้ตัวเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยสุกก่อนนะคะ โดยที่เราจะนำไปรวนในกระทะก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเส้นมาม่าแล้วก็เนื้อสัตว์ของเรานะคะก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ และต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเริ่มจากการผัดสามเกลอลงไปในกระทะค่ะเราก็จะผัดให้เขาเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะนำตัวหอมใหญ่ที่เราหั่นไว้นะคะให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะนำลงไปผัดลงในกระทะเลยนะคะ ค่ะและเราก็จะนำหมูที่เรารวนในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแบ่งใส่ลงไปค่ะ หมูวันนี้เราก็จะใช้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะแบ่งผัดเป็นทั้งหมด2รอบค่ะ แล้วเราก็จะนำเส้นมาม่าเกาหลีที่เราต้มไว้นะคะ มาผัดลงไปในกระทะด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ตัวพวกเครื่องเคียงต่างๆลงไปนะคะ อย่างขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการใส่เต้าหู้นะคะ เราก็จะหั่นเป็นเต้าหู้แบบสี่เหลี่ยมให้ทานแบบพอดีคำค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวค่ะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดนะคะ ก็สามารถใส่เยอะๆได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่เห็ดออรินจิที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นที่เราหั่นซอยไว้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำน้ำซอสที่เราผสมเตรียมเอาไว้นะคะ มาเทราดลงบนกระทะเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เก็บอีกครึ่งถ้วยไว้ผัดรอบที่2นะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาซูมดูความฉ่ำของซอสกันนะคะ โอ้โห สีแบบว่า น่าทานมากๆเลยทุกคน แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งทุกคนก็คือเราอะลืมใส่กะหล่ำปี
นะคะแอบลดไปนิด
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ในขั้นตอนนี้กันนะคะ
แล้วก็ปิดฝาอุ่นไว้สักพักหนึ่งนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาปิดฝาแล้วก็อุ่นทุกอย่างให้สุกอีกทีนึงนะคะ เปิดฝาออกมาก็คือหอมมากทุกคน
คลุกเครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมี
แล้วเดี๋ยวเรามาโรยหน้าชีสเพื่อเพิ่มความนัวกันนะคะ
เคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ
เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราก็จะใส่กิมจิเข้าไปค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยสาหร่ายและงาขาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน น่าทานมากๆเลยใช่ไหม